หนูไม่ได้อายค่ะแต่หนูสงสารลูก ทุกคนก็รู้ไม่รู้หรอกหนูนอนไม่หลับสักคืน ยังไม่ได้อยากดัง
เขาก็บอกว่าจำเป็นต้องแต่ง
อืม
จำเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาเคยไปสัญญากับทางผู้ใหญ่ ของผู้หญิง ซึ่งหนูก็ไม่ได้แบบไปเจาะจงหรือแบบสัญญาอะไรขนาดนั้นค่ะ
ค่ะค่ะ
หนูก็เข้าใจใช้ความเข้าใจคือ เรื่องที่มันผ่านมาแล้วหนูก็ครึ่งครึ่งเพราะหนูไม่ได้เป็นคนที่แบบโวยวายเสียสติ
ค่ะ ค่ะ
เก๋ก็พยายามใช้เหตุผล
อืม
มันก็เหมือนตอนนี้ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีลูกด้วยกันเก๋ไม่ได้ไปบังคับว่าเขาต้องเลิกกันเพราะว่าลูกมันไม่ได้รู้เรื่องอะไร
อืม
ซึ่งตอนแรกของผู้หญิงเนี่ยก็ไม่เปิดเผย เก๋ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุผลของเขาทำไมเขาถึงไม่เปิดเผย เชื่อว่าครั้งแรกของผู้หญิงที่รู้ว่าสามีของตัวเองซึ่งรู้ว่าตัวเองเป็นหนึ่งอยู่เสมอ รู้วันแรกว่าสามีของตัวเองเนี่ยไปมีลูกไปมีครอบครัว หรืออาจจะไปทำคนอื่นท้องหนูไม่แน่ใจนะความรู้สึกตรงนั้นอะ ซึ่งผู้หญิงด้วยกันอะเกดรับรู้ได้ว่าเขาก็เจ็บปวดพอเขาก็รู้เหมือนกัน
อืม อืม
เขาก็มีความเจ็บปวดมีความแค้น
อืม
สติแตกเหมือนกันเกดเข้าใจน้อง
อืม
อืมตรงเนี้ยอันนี้คือเกดพูดตามหลักของ สัญชาตญาณผู้หญิงเลยนะคะแล้วก็ความจริงที่ออกมาจากในใจ
อืม อืม
อืม เขาก็ไม่รู้อะไร แต่ แต่คุณถนอมพจน์เองเก๋เชื่อว่าเขารู้อยู่คนเดียวตลอด
อืม
แต่เราทั้งสองคนน่ะไม่รู้ แต่พอเขารู้ผู้หญิงอะมารู้ มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะไม่เอา
อืม
ใช่ไหมคะเขาก็ต้องแบบโวยวายออกมาอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติเขาก็ได้แต่ถามว่าทำไมพี่มาตอนนี้
อืม ค่ะ อืม
อืมทำไมทำไมพี่ไม่มาหาหนูตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหตุผลมันก็มีหลายอย่าง
อืม
ซึ่งน้องอ่ะน่าจะแบบมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืม
หรือเคยได้ยินผู้ชายคนนี้พูดเอ่อเวลาหลีกเลี่ยงอะไรแม้กระทั่งเอ่อ ทะเบียนสมรสเอง ทำไมเขาไม่จดทะเบียนกับ ผู้หญิงทุกคน อืม เขามีเหตุผล เขาหลีกเลี่ยง มันก็เหมือนการที่แบบว่าพอได้ใจกับเราแล้ว ได้ใจกับเราแล้ว แต่ว่า จนเราอยู่ในมือแล้ว เราดิ้นไม่หลุดแล้ว แต่เขาหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอญาติพี่น้องเรา หลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เราเจอญาติเขา ใช่ไหมคะ อืม มันไม่แปลกค่ะ แล้วก็มันเหมือนแบบเขาอยู่ในหลุมดำอ่ะ อืม แต่วันเนี้ย หนูกล้าที่จะออกมา กล้าที่จะมาเปิดเผยทุกอย่าง แฉทุกอย่าง อืม สำหรับตัวหนูเองมันไม่ มันไม่เท่าไหร่อ่ะพี่ แต่ว่า ถ้าสำหรับเด็กแล้วอ่ะ มันไม่มีใครทำใจได้ สังคมเก๋รับรู้ เก๋มีญาติพี่น้อง ไม่ได้ว่าแอบไปท้อง เขาก็ ไล่เราออกจากบ้าน อ่า เหตุผลก็คือ ยัดเยียดความมีชู้ให้กับเก๋ ซึ่งมันไม่มีมูลเหตุหรือคุณไม่มีหลักฐาน แต่ถ้าคุณมีหลักฐาน คุณก็ต้องเอาออกมา ไม่ใช่ว่า มายัดเยียดความมีชู้ให้เก๋ ไม่ใช่ลูกตัวเอง อืม คนที่เป็นแม่ มันหัวใจสลาย แต่ไม่ใช่ว่าเก๋ไม่มีการศึกษา ไม่มีหน้าไม่มีตาในสังคม ไม่มีการงานที่ทำ ทุกคนรู้หมด ว่าเก๋เป็นเจ้าของร้านอาหาร แต่พอมาวันนี้ ฉันมีลูกให้กับคุณ อืม ฉันทำหมัน เพราะคุณให้ฉันทำ อืม ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะไปไหนแล้ว ทำไมคุณตอบแทนความรักของฉันแบบนี้ เก๋ต้องการให้เขาออกมารับความจริง แบบแมนๆ ไม่ใช่ไปประกาศว่าตัวเองเชื้ออ่อน ไม่ใช่ลูกตัวเอง ไปประกาศให้คนอื่นรู้ แล้วก็มาด่าเก๋เสียเสียหายหาย มาด่าครอบครัวเรา ทำไมเก๋ถึงกล้าพูดคำนี้ออกมา เพราะมันมีหลักฐานทุกอย่าง ทำไมวันนี้เก๋กล้าเดินออกมา ด้วยหลักฐานทั้งหมด อืม เก๋บอกเลยว่าเก๋พร้อม พร้อมที่จะให้ประชาชนตาหน้าเก๋ หรือจะให้เก๋เข้าคุกเก๋ก็ยอม ถ้าเก๋ทำผิด หรือ หรือทำผิดอะไรต่อเขา อืม ถ้าเก๋ไม่มาพูดความจริงวันนี้ เก๋พร้อมทุกอย่าง อืม แบบแมนๆน่ะ ลูกผู้ชาย แล้วก็ อย่าให้มีอะไรต่อกันที่มันไม่ดีเลย ถ้าคุณมีอะไรคุณก็ออกมาพูดความจริง ไม่ใช่แบบไปกล่าวหาหรือแบบ หลบ
ใส่ร้ายกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มาใส่ร้ายหรือแบบมาด่าครอบครัวเราอย่างเงี้ย มาหมิ่นประมาทอยู่ตลอด ไม่จบไม่สิ้น อืม คุณบอกว่าบารมีเรามันต่างกัน แค่เนี้ยมันก็รู้แล้ว คุณเอาอำนาจของคุณน่ะ มาข่มเหงคนอื่นเหรอคะ คุณเป็นข้าราชการระดับสูง คุณใช้คำหยาบคายมาด่าอย่างนี้เหรอคะ หนูกล้าพูดได้เลยว่าวันนี้ถ้าหนูมีอะไรที่หนูไปว่าเขาในทางที่ไม่ดี หนูกล้ายอมรับเลย